สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมเล่น All Star นะครับ ก็เล่นเฉยๆแหละครับ แต่แบบผมก็ลงอินมาได้ถึงตอนนี้เลยครับ ก็เลยจัดคลิปไว้นะครับ ตอนนี้ก็ wave ที่ 94 นะครับ ผมก็ใช้โอบิโตะลงนะ ก็ฟาร์ม damage เก็บเพชรปกติเลยนะครับ damage ก็ขึ้น 69B แล้วนะครับ ผมลงอินก็เลยเก็บคลิปไว้นะครับ ประมาณคลิป เฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้บ้านแตกที่ wave 95 ครับ โอ้ damage ขึ้นไป โอ้โห 70B เลยนะครับ เพิ่มอีกนิดหน่อยดีกว่า ไป buff เออร์วิน ขึ้น 80B ไหมครับดูนะ โอ้ ไม่ขึ้นนะครับ 77B 77.7B แต่คลิปนี้ผมก็ได้ลงไปถึง wave 95 แล้วได้ damage 77.7B ครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาดูคลิปนี้